ตลกดีนะถ้าบุญธรรม ท่านบอกว่าสันดานเก่าสืบทอดต่อกันมา เขาเรียกว่า DNA มันเป็นกบฏไงนะมันก็เป็นอย่างนั้น ไอ้นี่เรื่องจริงนะ ถ้าท่านฟังแล้วท่านไม่รู้สึกว่ามันขัดหูอ่ะ เฮ้ย นี่แหละมันเรื่องจริงนะ ผมทำพิสูจน์ได้อยู่แล้วไอ้เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้เราก็ปกครองแบบนี้ร่มเย็นเป็นสุขของเราเพราะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ปกครองดูแลอยู่เหนือข้างบนไปอีกทีนึงไงถ้าไม่มันสนใจนั่นเรามีอะไรก็สั่งลงมารับสั่งลงมา แล้วไม่มีบันทึกสมัยก่อนเขาไม่ได้จารึกเกี่ยวกับกษัตริย์นี่กษัตริย์เขาก็อยู่ข้างบนไอ้จารึกเนี่ยมันก็มีแต่พวกเราเราก็จารึกกันพวกเจ้าเมืองพวก คนพวกพระพวก มอญพวกเนี้ยเขาก็จะมอญเขามีภาษามอญของเขาเขาก็จารึกภาษามอญของเขาได้นะพม่าเขาก็ใช้อ่านออกอะไรแบบนี้เขาก็มี นะร้านลงร้านนาร้านเขาก็มีนะ แต่กษัตริย์เขาไม่ได้บันทึกนี่ก็จะไปบันทึกอะไร เขาก็ไม่ได้บันทึก ใช่ไหมล่ะวันวันนึงเขาจะมาทำอะไร ใช่ไหมล่ะ มีแต่เจ้าเมืองนี่แหละว่าไปค้าขายไปไอ้นั่นยังไงจะบันทึกถึงกษัตริย์อยู่ตอนเดียวก็คือตอนที่ส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีนะ ไม่ใช่ไปส่งสวยไม่ใช่ไปส่งบรรณาการนะมึงใช้คำให้ถูก สยามมีเทียบเท่า สยามเนี่ยมีศักดิ์และสีเท่ากับจีนนะเท่ากับรัสเซีย เท่ากับทุกประเทศเรามีศักดิ์ศรีนะ ที่วันนี้ผมก็ฟังเขาบอกประเทศเราอ่ะไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใช่ไงแต่เราเสียไอ้นั่นไปเยอะแต่ว่าเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของนักล่าอาณานิคม เขาเรียกว่าประเทศสีขาว ดังนั้นศักดิ์ศรีของเราเนี่ยไม่เทา นะไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ภูมิใจได้นะ อยากให้ลูกหลานเราภูมิใจว่าเรา ไม่เคยเรายอมตัดแขนตัดขาออกแต่เราไม่เสียเอกราช เอางี้ดีกว่า พูดสั้นๆนะ ง่ายๆเราไม่ได้เสียเอกราชและเรามีอารยธรรมของเราตั้งแต่ยาวนานสืบทอดต่อเนื่องมาถึงอย่างน้อย 5,000 ปีที่ 5-6,000 ปีที่โนนวัดเจอแล้วตัวอักษรไทย เดี๋ยวถ้าวันหน้าเกิดขุดเจออีก 30,000 ปีหรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าผมเห็นแล้วผมก็จะนำพิสูจน์ให้ท่านได้ แต่เราไม่ได้มาเริ่ม1826ตายห่าแล้วนะ ตายห่าแล้วไงมันถึงเคลมเราว่าอารยะมันเอาอารยธรรมมาเคลมว่าไอ้นั่นมัน15ของเรา18เข้าใจไหม เราก็เลยเสียเปรียบ และพวกจังไรนักวิชาการอันไรในบ้านเราแม่งก็ช่วยกระพือปีกโอ้ ช่วยออกมาเถียงแทนโดยที่แม่งก็ไม่รู้ความจริงเรื่องนี้เลย นะอารยธรรมเขมรอารยธรรมเขมรมึงดูดิทั่วโลกเขาก็เขียนว่ามันเป็นเขารู้ก็มันรู้ผิดไง มึงไม่รู้ผิดหรือไง ผิดมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่แทนที่มึงรับฟังแล้วเฮ้ยจริงเหรอ เนี่ยเพื่อนๆฟังเนี่ยเฮ้ยสมชายเล่าจริงเหรอ แล้วเราจะเปลี่ยนไหมเราก็ควรเปลี่ยนไม่ใช่ไปเถียงแทนโอ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้มัน มึงไปหากษัตริย์เขมรให้เจอก่อนที่จะพูดอารยธรรมเขมรโบราณน่ะ หากษัตริย์เขมรให้เจอสักตัวนึง เพราะมันไม่มีไง ไปหาประเทศเขมรอยู่ตรงไหนละติจูดลองติจูดเท่าไหร่ไปหามาไปหา ไอ้นักเดินเรือต่างชาติหรือใครก็แล้วแต่ที่ ค้าขายกับไอ้ประเทศเขมรน่ะ มาให้ดูหน่อย นะ ไปหามา ไม่มีหรอกมีแต่สยามอ่าวสยาม ดินแดนเป็นสยามทั้งนั้นนะ แล้วแม่งก็มายึด เราเนี่ยเราควรจะต้อง นะ ชำระประวัติศาสตร์กันใหม่ สังคายนาประวัติศาสตร์กันใหม่ มีหลายท่านก็บอกเอ้ยเอาคำอย่างที่สมชายเนี่ย เอาตามความนี้เลยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นภาพรวมใหญ่เดี๋ยวจะมีเรื่องเล็กๆย่อยๆนิดๆหน่อยๆเข้ามาแทรกเนี่ย มันก็ สนับสนุนภาพรวมใหญ่นะ อะไรที่จริงหรือไม่จริงเนี่ยถ้าภาพรวมใหญ่มันไม่ใช่เงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าไอ้ภาพรวมใหญ่ไม่ใช่แบบนี้นะมึง มันต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวภาพรวมใหญ่อ่ะมันต้องเป็นอย่างนี้ แบบเนี้ยนี่คือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ของเราในวันนี้1 ชั่วโมง ผมว่าดีกว่าเพื่อนไปดูไปอ่านแล้วไปค้น ไอ้นั่นมันไม่ใช่ภาพรวมใหญ่ไอ้นั่นภาพรวมเล็กๆแล้วมันจริงมั่งไม่จริงมั่งหาอะไรมั่งไหมแต่เนี่ยจริงแล้วนะสิ่งที่ผมพูดอะจริงแล้ว มันหนีอย่างนี้ไม่ได้เลยแล้วสุดท้ายสิ่งที่มันจะไป นำพิสูจน์นะอย่างที่บอกว่า เฮ้ยนั่นมันอารยธรรมเขมรไม่ใช่ ในซากอารยธรรมเหล่านั้นน่ะ มันมีตัวอักษรไทยที่เราสามารถที่เขาเอาไปขึ้นรูปอะไปขึ้นรูปให้มันเป็น ลักษณะแล้วแต่ไม่ว่าคุณแม้แต่ไอ้ที่บอกไอ้ผนังแต่ละรูปที่มันเอามาเคลมเราอะลอยกระทงเอยอะไรเอยนั่นมันอารยธรรมสยามหมดเลย การขึ้นรูปไม้มือไม้การวางมือการอะไรตัวอักษรไทยหมดเลยเขาฉลาดพอที่เขาจะซ่อนเอาไว้ให้เราเห็นเพียงแต่เราแม่งไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้ไง ผมว่าเป็นคนที่ค้นพบแล้วผมก็สามารถจะนำพิสูจน์ได้ตลอด แทงทะลุหัวใจมึงอะนะ จริง นะผมไม่งั้นผมไม่พยายามปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมดว่าทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะ ทำไมมาอยู่ตรงนั้นทำไมเราเห็นตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเฮ้ยอินเดียกูก็เจอว่ะเฮ้ย ฟิลิปปินส์กูก็เห็นนะ มันมีหลักฐานนะบุโรพุทโธโอ้โหทั้งหมดเลยอ่ะ ตายห่าแล้วแต่มันขึ้นรูปด้วยตัวอักษรไทยหมดเลยเฮ้ย อย่างเงี้ย แล้วจะให้ผมพูดยังไงก็ผมพูดถูกต้องมาหมดแล้วเนี่ย นำพิสูจน์ข้อเท็จจริงความจริงในสิ่งที่เราพูดได้ แล้วถ้ามันเป็นจริงแสดงว่าบรรพบุรุษเรามีมาก่อนพ่อขุนรามเกิดนานแล้ว แล้วเราก็ไล่ชื่อไล่อารยธรรมได้อยู่แล้วไม่มีเขมรไม่มีชาติอื่นเลยนะไม่มีมอญไม่มีอะไรเป็นพลเมืองของสยามหมดเลย สยามบล็อกไว้หมดเลยพันเมืองอ่ะในอินเดียก็เยอะแยะเลยเจอซากอารยธรรมเขาไกลล่งไกลลาดเงี้ยตัวอักษรไทยเต็มเพียบ แล้วไงใครไปสร้างโอ้ยอินเดียยิ่งใหญ่อินเดียใหญ่กว่าสยาม เขาไกรลาดบ้านกูสร้างนะมึง นำพิสูจน์ได้ไหมได้ อ่ะแล้วมาอยู่ได้ไงอ่ะ ก็อารยธรรมสยามแม่งใหญ่อะตายห่ามันใหญ่กว่าอินเดียเยอะอินเดียยังเป็นแค่จังหวัดของสยามมึงไม่เข้าใจตั้งแต่แรกอะที่สมชายพูด เป็นไปไม่ได้นั่นก็เรื่องของมึงความเชื่อมึงก็เป็นไปไม่ได้แต่ความจริงอะกูนำพิสูจน์ได้กันแล้วกันและกูก็อธิบายมาถูกแล้ว ศาสนาเนี่ยอาจจะเกิดที่อินเดียได้อันนี้ยอมรับศาสนาอื่นนะแต่ศาสนาพุทธเกิดที่ประเทศไทย ศาสนาแห่งปัญญาศาสนาไอ้พวกนั้นอะอะไรของมันไม่รู้เทพเจ้าเยอะชิบหาย 3-4 พันองค์ นะตื่นเช้าขึ้นมาก็ ไหว้แล้วจะนอนก็ต้องไหว้อีกจะเดินออกจากบ้านก็ไหว้จะก้าวขาแต่ละขาก็ต้องไหว้ไหว้ไหว้เทพเจ้าเยอะแยะสร้างกันมาเต็มไปหมด เทพเจ้าแม่งเดินชนกันในเมืองในประเทศนะเต็มไปหมด แล้วไงอ่ะปัญญาเกิดปะล่ะ เทพเจ้ามันช่วยอะไรไม่ได้ไงปัญญาเกิดปะล่ะ ไม่ใช่ศาสนาแห่งปัญญานะ แล้วทำไมศาสนาพุทธมันเกิดที่สยามนี่นะไปดูหน่วยวัดค่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรโยธ คุลี อะไรพวกเนี้ยนะไปดูไปตามอาจารย์ธนบดีนะท่านถอดมาจากพระไตรปิฎก บ้านเราที่เจริญสุดขีดเลยสุดๆเลยโดยเฉพาะสอนไทยที่ผมบอกเนี่ยสุดๆสุดขีดมันอยู่มาตั้งแต่ 4-5 พันปีที่แล้วนะ แล้วก็ ถ้าอินเดียเป็นเจ้าของ กำเนิดบาลีและสันสกฤตนะมันก็คงจะอยู่ตอนนั้นมันก็คงยังอยู่ยั่งยืนไง ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดที่อินเดีย มันก็ต้องอยู่และก็คงอยู่อย่างนั้นนะเพราะพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์ใช่ไหมอินเดียมีกษัตริย์ไหม <laughs> ไม่มีใครเป็นกษัตริย์อะสยามเป็นกษัตริย์แค่นี้ก็สรุปได้แล้ว เราแม่งสูตรเยอะเยอะ และสร้างนู่นสร้างนี่กันมันก็เยอะนะมึงไม่ดูต้นทางนะ ผมถึงบอกว่าวันนี้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมันไม่ใช่ว่ากินเงินชาติไทยแล้วแม่งภูมิใจหรือว่าสร้างสิ่งดีๆ สร้างความรู้ดีๆแม่งอวยเขมรกันอย่างเดียว ไอ้ผมยังงงอยู่ว่าไอ้พวกนี้แม่งแดกเงินเขมรมากันหรือไงเขมรให้เงินเดือนพวกมันแดกหรือไง นะไอ้พวกอวยเขมรเนี่ยคุณไปดูเอาแล้วกัน พูดไปแล้วโมโหนะ เราไม่ได้ไอ้นี่อะไรไม่ได้ไอ้นั่นหรอกแต่แม่งเป็นคนอย่างนั้นจริงๆที่พวกอวย เยอะแยะเกือบทั้งหมดเลยนะ แล้วมันก็ออกมาแก้ตัวแทนเขมรเขมรแม่งไม่ต้องแก้ตัวอะไรหรอกเพราะว่ามันไม่รู้จะมีปัญญาแก้ตัวให้กับคำถามของคนไทยที่มีคำถามเนี่ย นะไอ้เขมรมันก็ตอบไม่ได้หรอกแต่ว่าไอ้คนที่แก้ต่างให้มันเนี่ยกลายเป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยแม่งคิดว่ามันถูก มันคิดว่ามันรู้มันคิดว่ามันเป็นคนรู้รู้จริงแต่ในทางจริงแล้วเนี่ยมันไม่รู้ว่าตัวมันนะไม่รู้เพราะสิ่งที่มันรู้มันผิดแล้วก็บิดเบือนแก้ต่างแก้อะไรไม่รู้แม่งโยนให้เขมรหมด มึงไปหากษัตริย์มันให้เจอสักแหม น่าโมโหนะ แล้วเนี่ยถัดจากนี้เราก็ถามในกษัตริย์เขมรชื่ออะไร มาจากราชวงศ์ไหน มึงไล่ได้ปะล่ะอย่างเนี้ยเรายังไล่ได้ ใครเป็นใครมาจากไหน ย้ายขยายเมืองไปที่เมืองพระนครมาจากไหน <laughs> มาจากพิมายใช่ไหมย้ายไปสร้างเมืองพระนคร นั่นเราไล่ได้อ้าวแล้วมันเป็นอารยธรรมเขมรเขมรแม่งแทรกมาตรงไหนวะน่ะ ผมยังนึกไม่ออกเลยเขมรมันสร้างมาตรงแยกมันโผล่ขึ้นมาเป็น ในพุทธวรรษที่16นะครับมีเขมร อารยธรรมเขมรเรายอมรับอารยธรรมเขมรโบราณเราน้อมรับอยู่ภายใต้เขมรมันมาจากไหน อยู่ๆแม่งคุยอะไรก็ไม่รู้แล้วอยู่ๆแม่งยกปุ๊กขึ้นมา ละโวตอนนั้นก็อยู่ในการปกครองของ กษัตริย์เขมรโบราณชื่ออะไร แม่ ไอ้พวกนี้แม่ง จับแพะชนแกะ ชนกันไปเรื่อยแล้วเราแม่งก็งงถ้าเราไม่คิดนะ นี่มันคืออะไรวะกษัตริย์ เมืองพระนครเมืองพระนครแม่งก็เป็นชื่อแบบสยามอยู่แล้ว นครวัดนครธรรม เมืองพระนครก็กษัตริย์อยู่ เมืองพระนคร เมืองพระนครศรีอยุธยา เมืองพระนคร เมือง ไอ้ แต่เป็นกษัตริย์เขมรอยู่พ่อคิดได้ไงวะแม่งคนพวกนี้แม่งบิดชนิดแบบโอ้โหแม่งสุดลิ่มที่ประตูเลยอะนะ แล้วเป็นไงเราก็งงกับมันดิ อะไรวะพอเราสงสัยถามถ้าเราไม่แม่นจริงนะถ้าไม่แม่นจริงอย่างสมชายหรือว่าไม่มีหลักฐานชัดเจนอย่างสมชายนะเถียงแม่งก็แพ้มัน มันอ้างใบ ปริญญาของมันน่ะมันเผาแดกเถอะผิดหมดเลยนะ ใช้ไม่ได้เลยความเชื่อแม่งทำลายชาติตัวเองภูมิใจเหรอ นะภูมิใจเหรอ ได้รองศาสตราจารย์ได้ด็อกเตอร์ได้ แล้วก็เขียนอวยเขมร ทั้งที่มันไม่ได้ความจริงนะถ้ามันเป็นความจริงเนี่ยผมจะน้อมรับนะผมจะยอมรับมันนะ ว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยเขมรมันก็จริงๆงั้นล่ะเฮ้ยแต่ไปดูแม่งความจริงแม่งขัดแย้งหมดเลยพอเราถามแม่งตอบไม่ได้เลย แล้วก็มาเถียงแทนเถียงกันข้างๆคูๆอ่ะแม่งสีข้างถลอกเถียงกับผมว่าสีข้างถลอกผมบอกให้ หลักฐานแม่งเต็มพื้นที่เลย มันก็ไม่ยอมรับไม่ดูเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไม่ มึงไปแดกเงินเขมรมึงไปแดกเงินเดือนเขมรย้ายไปอยู่เขมรไป นะ ผมว่าไม่ได้กลัวหรอกไอ้พวกเขมรน่ะไอ้อีกพวกและคน นักประวัติศาสตร์ชาติไทยผมก็ไม่กลัวนะ แต่ว่าแม่งเสียอารมณ์นะพูดแล้วไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยนี่แม่งต้องเอาไปนั่นแหละ เอาเล่นมอ ไอ้บ่อนทำลายชาติอ่ะนะ ก่อนเซาะบอก <laughs> ก่อนเซาะ บ่อนทำลาย บ่อนทำลายจะบอกว่าขายชาติก็ประมาณเดียวกัน เพราะคำพูดที่คุณสอนลูกศิษย์คุณสอนไปผิดๆว่าไอ้เขมรโบราณมันมีเนี่ยมันก็อันไรพอแล้วนะ มันก็อันไรแล้ว ประเทศชาติก็เสียหายแล้ว คนที่เรียนรู้ต่อไปก็ยิ่งเสียหายถ้าเขาเรียนรู้แล้วไปถ่ายทอดเนี่ยจาก1เป็น2 2เป็น4จาก1เป็น40ทั้งห้อง แม่งไปกันใหญ่เลยทีนี้และไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าวันนี้ทำไมไอ้พวกนักวิชาการ ไอ้พูดว่าเขมรโบราณก็ดีหรืออารยธรรมเขมรก็ดีมันเรียนรู้มาแบบเดียวกันและแม่งก็ผิดเหมือนกัน และมันก็มั่นใจว่าไอ้ความผิดของมันเนี่ยมันถูกต้องเหมือนกันนะ ก็แค่นี้เราถึง หาบรรพบุรุษเราไม่เจอเราหา สยามไม่เจอทั้งที่หลักฐานในประเทศเราเนี่ยโหแม่งย้อนแย้งยิ่งหาย ย้อนแย้งแต่แม่งก็อธิบายไปอย่างเมืองศรีเทพเงี้ยโอ้ยศรีเทพเกิดก่อนเมืองพระนครตั้งเยอะ ก็เกิดก่อนไอ้นครวัดนครธรรมแม่งก็บอกอารยธรรมเขมรโบราณ เดี๋ยวมึงก็ตีโนนวัดอารยธรรมเขมรโบราณมึงตีได้ตลอดนั่นแหละเพราะอะไร ไม่รู้ว่าปัญญามึงมีหยักแค่ไหนไงสมองมีหยักเปล่าก็ไม่รู้นะหรือว่าขมองมีแต่เขมร นะพยายามจะตีเข้าเขมรอย่างเดียวผมว่าไม่ตีหรอกเพราะผมเห็นตัวอักษรไทยอยู่นะ ผมจะทำพิสูจน์ให้เดี๋ยวจะหงายท้อง ท่านพรชุดาให้กำลังใจอาจารย์ค่ะสู้กับนักประวัติศาสตร์จอมปลอมที่มีอคติต่อประเทศไทยใช่ครับเนี่ยขอบคุณมากครับท่านพรชุดา อินฟ้าแสงครับ คือ มัน คือความรู้มันก็ผิดมันก็บิดเบือนแล้วแม่งก็บ่อนเซาะเกาะแซะอยู่อย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้นะมันแหม